นุ้ย
ครับป้า
เอกสารไม่ครบนะจ๊ะ ผู้จัดการบอกให้รีบแก้ส่งใหม่ จะได้ส่งไปสำนักงานใหญ่
ไม่ครบหรอป้า หูยทำไมดีอะลูกค้ารีบด้วยอะป้า
ก็รีบโทรแจ้งลูกค้าสิว่าเอกสารขาดอะไรบ้าง แล้วต้องทำยังไง ให้รีบดำเนินการโดยด่วนไง
หูยโดนด่าแน่เลยอะป้า ลูกค้ารีบด้วยอะ
สมควรโดนละ พลาดเองนี่ ช่วยไม่ได้
หูยทำไมดีอะป้า
เอ้า ก็รีบโทรแจ้งลูกค้าเลย ด่วน
ป้านุ้ยถามหน่อยสิป้าเคยทำเอกสารลูกค้าไม่ครบและอนุมัติช้าไหมอะ
เคยสิ
แล้วตอนนั้นป้าทำไง
ตอนนั้นน่ะเหรอ ฉันเข้ามาทำงานที่นี่ใหม่ๆ ทั้งสาว ทั้งสวย ฮอตสุดๆเลยล่ะ
ไม่ได้อยากรู้ครับป้าเข้าเรื่องแก้ยังไงคะแหม
แหม มันก็ต้องมีเท้าความกันบ้าง เคยเรียนไหม เรียงความน่ะ
เท้าความมาขนาดเนี้ยเรียนจบมศหกมาแน่ๆรุ่นนี้
จะฟังไหม
ฟังจะฟังแหมป้าก็แซวเล่น
ตอนนั้นเนี่ยนะ เป็นช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนแบบนี้แหละ ฉันน่ะก็ต้องรีบปิดยอด รีบส่งเอกสาร แต่หารู้ไม่ว่า ฉันน่ะลืมให้ลูกค้าเซ็น statement ไปหน้าหนึ่ง เอกสารเลยต้องตีกลับมา แล้วก็ทำใหม่เลย
อ้าวแล้วป้าทำไงล่ะ
โชคดีที่ตอนนั้นน่ะยังมีพี่อ้อนพี่ออด ฉันก็ได้เล่าให้พี่อ้อนพี่ออดฟัง ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น พี่อ้อนพี่ออดก็บอกวิธีแก้ไขให้กับฉัน รวมถึงข้อคิดดีๆ
หนูว่าไม่รู้จะทำยังไง พี่อ้อยพี่ออดช่วยบอกหน่อยสิคะ
อืม
ถึงจะรีบแค่ไหนนะคะเราก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบค่ะเพราะความผิดพลาดนั้นนะคะหากเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะคำแก้ตัวก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ
และอย่างหนึ่งนะคะในการทำงานเนี่ยเพื่อป้องกันการผิดพลาดเราเองควรจะต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนที่เราจะส่งงานหรือว่าก่อนที่เราจะแจ้งลูกค้านะคะรวมถึงเนี่ยเมื่อได้ข้อมูลอะไรมาปุ๊บเนี่ยต้องรีบทำเลยทำเดี๋ยวนั้นไม่งั้นทิ้งไว้แล้วอาจจะลืมก็ได้รวมถึงเนี่ยทำโน้ตเตือนตัวเองเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันการผิดพลาดค่ะและไม่ลืมที่จะเข้าไป follow up ในระบบ อาร์ เอส แอล อยู่บ่อยๆเพื่อให้ทราบสถานะเอกสารของลูกค้านะคะถ้าเราทำแบบนี้ได้เราก็จะสามารถอนุมัตินะคะสินเชื่อให้ลูกค้าภายใน ห้า วันค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนะคะความรอบคอบเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะในการป้องกันความผิดพลาดพี่อ้อเลยอยากให้น้องปอเนี่ยนะคะรอบคอบมากกว่านี้ค่ะเพราะเวลาถ้าเสียเนี่ยมันไม่ใช่เสียแค่เราแต่เสียชื่อเสียงของธนาคารด้วยเราคงไม่อยากเป็นคนที่ทำให้ธนาคารเสียชื่อเสียงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเนี่ย หนูจะระมัดระวังให้มากกว่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ
ป้าถามหน่อยสิ
ฉันรู้ว่าเธอจะถามอะไร หลังจากวันนั้นมานะ ฉันก็เอาคำสอนของพี่อ้อนพี่ออดมาใช้ จนได้ดีจนถึงทุกวันนี้แหละ
เปล่าป้า
จะถามอะไรล่ะ
ฉันจะแค่ถามว่าพี่อ้อมพี่อ่อนเนี่ยเขาอยู่มากี่สิบปีแล้วจ้าตั้งแต่สมัยป้าทำงานใหม่ๆหรือเปล่า
ว้ายฉันยังไม่แก่เลย ตรวจเอกสารคนเดียวแล้วกัน
แหมเราเล่นนะป้ายังสาวยังสวยอยู่เลยนะคะ
ถูกจ้า
ความรวดเร็วต้องมาพร้อมความถูกต้อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม อี คิว พีรพลเสนาคุณครับและ บี บี จี Family ที่อยู่กับผมวันนี้ก็คือ
ค่ะเชอรี่ศิรินยาชาตโชติค่ะ อยู่สาขาบิ๊กซีนครสวรรค์วีสแควร์นะคะ เขตธุรกิจสาขานครสวรรค์ภาคห้าค่ะ
ครับผมอยู่ที่นครสวรรค์นะครับเมืองปากน้ำโพนะฮะเมืองนี้นี่ของดีเยอะนอกจากโมจิแล้วผมอยากเจออย่างอื่นอีกนะครับผมเลยวิ่งเข้าไปที่
ใช่
TMB เลยครับเข้าไปถึงฝากเงินปั๊บเนี่ยก็หยิบตัวน้องมาคนหนึ่งเชอรี่นะครับวันนี้เนี่ยน้องจะมาเป็นไกด์ให้ผมนะครับพามาดูของดีที่นครสวรรค์กันวันนี้จะพาพี่ไปไหนครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาไปที่ร้านหน้าผาปลาทอดมันค่ะ
หน้าผาปลาทอดมัน
หิวแล้วใช่ไหมคะ
หิวมากครับ
ค่ะ
งั้นไปกันเลยไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ไปพาพี่ไปหน่อยตรงไหนนู่นเหรอไปกันไปกัน
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในร้านชื่อว่าหน้าผาปลาทอดมันคือพี่เป็นคนต่างถิ่นเวลาที่มาเนี่ยเจอ
ได้ค่ะ
TMB ปั๊บก็แค่เข้าไปถามเลยก็ยังได้ไม่เป็นไรเป็นลูกค้ากันอยู่แล้ว
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ค่ะ ยินดีเสมอค่ะ
เด็ดยังไงร้านนี้
ก็ร้านนี้นะคะ จะไม่ได้มีแค่อาหารที่แบบว่าอร่อยแค่ปลาทอดมัน แต่ว่าจะมีอ่าอาหารอย่างอื่นอย่างเช่น กุ้งฝอย
อันนี้เนี่ยกุ้งฝอยแต่ว่าอันนี้สีดูแบบนุ่มๆนะฮะดู
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งฝอยแม่น้ำทอดกรอบทางร้านนะคะเขาจะทอดด้วยแบบไฟแรงๆ
รสชาติของ น้ำจิ้มนะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะออกหวานเผ็ดเล็กๆเปรี้ยวนิดเดียวแล้วก็มีเค็มด้วยนะฮะถือว่ากลมกล่อมมาต่อที่เมนูไหนดีครับ
ทอดมันปลากายละกันค่ะ เมนูนี้เลย อันนี้ค่ะจะเป็นเนื้อปลากายแท้เลยนะคะแล้วผสมกับพวกแบบพริกแกงค่ะ
ครับ อ่า เมนูนี้อร่อยมาต้องลองแน่ๆสำหรับทอดมันปลากรายนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
อร่อยแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์รสชาติดีมากนะฮะมีอะไรต่ออีก
อันนี้ค่ะจะเป็นต้มยำปลาม้าค่ะ คือใช้ปลาปลาแม่น้ำเลยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยค่ะจะสดหมดเลย ที่นี่คือแบบรสชาติเด็ด
รสชาติเนี่ยนะฮะหนักแน่นไม่ได้เผ็ดมาก ไม่ได้เค็มมากไม่ได้เปรี้ยวมากคือกลมกล่อมแต่ว่าทุกๆรสชาติมาเนี่ยหนักอึ้งสุดยอดคุณผู้ชมเมนูนี้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะ
ต่อไปเลยไหมคะ อันนี้ค่ะจะเป็นเมนูพระเอกของงานเลยค่ะ เป็นหลนปลาอินทรีค่ะ คือทำจากเนื้อปลาอินทรีเลยอะค่ะ
ใหม่สดทุกอย่างเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมาจากแม่น้ำด้านหน้าเลยนะฮะ
ใช่ที่นี่คือ เมนูนี้ค่ะ จะทานพร้อมกับผักสดค่ะ
ในตัวหล่นนี่นะครับก็จะใช้ความเค็มจากปลาอินทรีแห้ง แล้วก็ใส่เนื้อหมูไปเพื่อเพิ่ม texture ผิวสัมผัสก็จะดีมากแล้วก็รสชาติของตัวหล่นนี่นะฮะ นวลเลยมาที่เมนูสุดท้ายอันนี้
แกงเขียวหวานที่นี่นะคะเป็นลูกชิ้นปลากายค่ะ
อ่าฮะ
ลูกชิ้นเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะคือเป็นลูกชิ้นทำเองกะทินะคะก็จะสดใหม่ทุกวันนะคะ
ได้รสชาติแท้ๆของอาหารไทย
อืม
มีเครื่องเทศที่หลากหลายร้านนี้บอกได้เลยว่าเป็นร้านที่ไม่ห่วงเครื่องทานได้แบบเต็มที่รสชาติกลมกล่อมนะครับสามารถแนะนำลูกค้ามาได้ไหมร้านนี้
ได้เลยค่ะ
เป๊ะเลย
ฝากเงินปุ๊บหิว
อ่า
แนะนำมาร้านนี้ได้เลยค่ะ
มาฝากท้องกันหน่อย
ได้เลยค่ะใช่
โอ้โหวันนี้นะครับมานครสวรรค์คุ้มมากทั้งอิ่มอกและก็อิ่มใจด้วยนะครับขอบคุณน้องเชอรี่มากขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครั้งหน้าติดตามว่าผมจะพาไปเจอกับ บี บี จี Family คนไหนนะครับวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งฝอยแม่น้ำทอดกรอบ
ครับ
ใช่ค่ะ
คือเป็นกุ้งแม่น้ำตัวเล็ก
จะใช้แม่น้ำใช่ใช้กุ้งแม่น้ำไม่ใช่ใช้แม่น้ำไม่ใช่ใจเย็นค่ะมีอีกตั้งหลายอย่างค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่กะจะกินให้หมดเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ เอาไว้ก่อนเนาะ
ค่ะค่ะก็ร้านนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากลองชิมอาหารของนครสวรรค์นะคะก็เชิญร้านนี้ได้เลยค่ะ
ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดเก้าโมงเช้าค่ะแล้วก็ปิดสองทุ่มครึ่งค่ะ